เปิด 7 อันดับหมอลำสาวที่มียอดผู้ติดตามหน้า Facebook สูงที่สุดตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านหลายล้านก็มีสาวสี
ค่ะ
จะมีใครกันบ้างนะครับผมจะมีศิลปินที่เราชื่นชอบหรือเปล่า ก็ไปฟังกันนะครับผมแต่ว่าขอบอกก่อนนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมเป็นการจัดอันดับหน้า
ค่ะ
Facebook แต่ละท่านเลยนะ
ค่ะ
เป็นการอ้างอิงจากหน้า Facebook ของแต่ละท่านเลยว่ามีผู้ติดตามกี่คน
ค่ะ
แต่ละคนก็เยอะมากสาวสีแล้วก็มีอันดับที่เปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนเราจัดอันดับเดือนที่แล้วเท่านี้แต่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากก็มี
ใช่ค่ะ
อันดับเปลี่ยนแปลงกันเยอะมากแล้วก็ การจัดอันดับในครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบกันแต่อย่างใดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผลงานของแต่ละท่านก็เป็นที่ประจักษ์แล้วก็แบบว่า
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ามีความสามารถทุกคนมากด้วยความสามารถ่ทุกคนนะครับ
ใช ค่ะ ก็หลากหลายสไตล์อะเนาะแล้วแต่ใครที่จะชื่นชอบเนาะแต่สำหรับนะคะยอดผู้ติดตามนี้เราอ้างอิงจากเพจที่มียอดผู้ติดตามเยอะที่สุดแต่ว่าบางท่านบางคนก็มี 2 เพจ3 เพจก็มีนะคะ
ครับผม ครับ มี2 เพจใช่ครับ เราก็เลือกมาอันที่เยอะที่สุดของเขาเอามาพูดแล้วกันครับอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันดับที่7เลยแล้วกันนะครับอันดับที่7ก็คือน้องยูกิไหทองคำนะครับผมมีผู้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
160,000 คนนะครับถือว่าเยอะมากๆสาวสีเนาะ
ค่ะเยอะค่ะ
ตั้งแต่เธอได้อำลาวงหมอลำเสียงวิหกเนาะตอนนี้ก็ได้มาอยู่กับทางค่ายไหทองคำก็เกือบปีแล้วมั้ง
เสียงวิหกไปค่ะ
ครึ่งปีอ่ะครึ่งปีแล้วนะครับผมกระแสของเธอก็ไม่เคยลดละเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นงานออกคอนเสิร์ตงานพรีเซนเตอร์งานละครงานภาพยนตร์ก็หลั่งไหลเข้ามานะครับแล้วก็ปีหน้าเธอก็จะได้โกอินเตอร์ไปต่างประเทศแล้วเนาะสาวสีเนาะ
ยังครึ่งปีค่ะครึ่งปี ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
กระแสของน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเนี่ยถือว่ากระแสมาแรงอย่างต่อเนื่องแทบไม่แผ่วเลยผลงานให้เราได้รับชมมากมายไม่ว่าจะเป็นการปล่อยผลงานเพลงออกมาใหม่เนาะเพลงฮักลาหน้าพ่อแลตอนนั้นเนาะแล้วก็เป็นเพลงที่ปล่อยกับคุณลำไยไหทองคำออกมาแล้วก็เป็นเพลงที่ปล่อยกับคุณการทัศนะออกมา
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
ถือว่าหลายบทเพลงแล้วนะครับผม
ค่ะ ก็เราก็รอดูติดตามผลงานนะคะของน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำค่ะเพราะว่าคือจะมีหลากหลายมากเลยให้เราได้ดูเพราะว่าด้วยทุกอย่างองค์รวมของน้องไม่ว่ารูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็ความสามารถที่น้องได้แสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ ครับ
acting กับละครตอนนี้น้องก็เห็นว่าเรียน
ครับ
acting นะบ่าวโจเพื่อที่เตรียมจะลงละครนะคะแล้วก็มีหนังด้วยเนาะ
ใช่ครับ เรียกได้ว่ามากความสามารถจริงๆสาวสีเพราะว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าตอนน้องอยู่วงหมอลำเราก็จะเห็นว่าน้องเป็นนางเอกหมอลำแสดงได้ทุกบทบาทจริงๆแต่พอมาออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวเราจะได้เห็นความสามารถของน้องในอีกแง่มุมหนึ่งมารอติดตามกันดีกว่านะครับสำหรับน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะแล้วอันดับที่6นะคะก็เป็นของน้องอุ๋งอิงรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคนนี้มาแรงจริงๆนะคะ
ว้าว ครับผม
ยอดผู้ติดตามนะคะอยู่ที่180,000คนค่ะถือได้ว่า
โอ้โห เพิ่มมาจากเดือนที่แล้วเพราะเดือนที่แล้วเราได้จัดกันอยู่ที่
อ่าเพิ่ม
160,000 คน 170,000 คนตอนนี้มาเป็น
ค่ะ
180,000 คนถือว่าเยอะจะ 190,000 อยู่แล้วนะเป็น 87,000 กว่าคน อีกแค่ไม่กี่ร้อยคนน่ะพันคนก็ถึง190,000แล้ว
ค่ะ ใช่ไหมค่ะอันนี้ก็
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มาแรงมากๆเนาะโด่ง
ใช่ก็ถือด้วยระยะเวลาที่น้องเข้ามาในวงการหมอลำเนี่ยค่ะก็ด้วยระยะเวลาที่สั้นๆเองเนาะบ่าวโจ้เนาะไม่กี่เดือนแต่ว่า
อืม ครับ ใช่ครับ 6 เดือน
ใช้ผู้ติดตามเยอะขนาดนี้เชื่อว่าในอนาคตก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้แน่นอนเนาะ
เชื่อว่าไม่นานก็แตะ200,000แล้ว ไม่น่าจะเกินเดือน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอน
ใช่ค่ะเพราะว่า
ยิ่งจะเปิดฤดูกาลอยู่แล้ว
ใช่ไหม
แล้วก็เปิดฤดูกาลแล้วกระแสของน้องจะมา แล้วยิ่งน้องไปเป็นโค้ชของรายการหมอลำไอดอลไงสาวสีน้องก็จะได้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้น
ค่ะแล้วก็ ค่ะช่วงนี้ก็ออกรายการทีวีบ่อยเนาะจะเห็นน้องอุ๋งอิงในหน้าจอทีวีบ่อยๆอันนี้แหละก็จะทำให้ผู้ติดตามของน้องนะเพิ่มขึ้นตลอดค่ะ
อืม ครับ อืม และอีกอย่างตั้งแต่มาอยู่กับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ย ปล่อยผลงานเพลงออกมาแบบเกือบ10เพลงแล้วนะภายในระยะเวลา5-6เดือนเอง
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นกำลังทำเพลงนะคะแต่เป็นเพลงช้านะคะเป็นเพลงเหมือนให้กำลังแรงใจนะคะผู้ที่ใช้แรงงานอยู่ไกลบ้านค่ะ
อืม อืม ครับ แล้วก็จะมีเพลงคู่กับคุณพ่อโจอีกเพลงหนึ่งอีกนะ
ใช่ค่ะ
มารอติดตามกันนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ
ค่ะ
กำลังจะเปิดฤดูกาลแล้วนี่วันที่
อืม แต่วัน
23กันยานี้
ค่ะแต่วันนี้น้องก็มีงาน
เห็นว่าทัวร์คอนเสิร์ตอยู่แถวกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมฝากนะครับอีกหนึ่งคนนะครับผมสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะครับผมที่เพิ่งเข้ามาแต่ก็มากด้วยความสามารถอีกหนึ่งคนนะครับผมที่น่าจับตามองมากๆความสามารถของเธอนี่คือล้นเหลือมากๆเลย
ใช่ค่ะ นี่เราที่ต้องมาอัปเดตบ่อยๆเพราะว่าแฟนคลับ FC นะคือแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะสำหรับหมอลำแต่ละท่านนะคะก็ต้อง
อันดับ อืม ครับ
ได้มาอัปเดตเพิ่มใหม่อีกเนาะบ่าวโจ้เนาะค่ะ
ครับผม และเป็นอันดับที่5นะครับก็เป็นคุณก้อยชาลินีนะครับ
อืมนางเอกบาร์บี้ค่ะ
เป็นอดีตนางเอก ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
และณตอนนี้นะครับผมเธอก็ได้เขาเรียกว่า ยกเลิกสัญญาแล้วและได้เข้าไปคุยกับทางบอสโจแล้วยกเลิกสัญญาแล้วตอนนี้เธอก็เป็นศิลปินอิสระ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นว่าล่าสุดหลังจากที่ไปหาบอสโจใช่ไหมไปได้ไปเคลียร์สัญญากันหลังจากนั้นวันต่อมาเธอบิน
ไปไต้หวัน
ไต้หวันบินไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไต้หวันพี่น้องครับโอ้ย
แล้วสะอ้อนทิป
ได้ทิปเป็นเงิน
เป็นเงินเยนเหรอเขาเรียกเงินอะไรนะ
ดอลลาร์หรือเปล่า ไม่รู้
เออแต่ว่าเยอะจริงๆถือว่า
เงินไต้หวันน่ะ
คือ ถ้าเทียบอัตราเงินแล้วนะคะหรือว่าเงินกองเท่านั้นเราก็มองว่ามันเยอะแล้วนะพี่น้อง
อืม อืม เยอะเยอะครับ
แล้วก็ด้วยน้องก้อยก็คือแสดงไม่กี่ชั่วโมงเองเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อืมใช่ครับ
แล้วก็เห็นโมเมนต์น่ารักนะคะที่น้องก้อยชาลินีนะคะก็ได้พูดบนเวทีที่อยู่ไต้หวันนะคะว่าขอขอบคุณบอสโจนะคะแล้วก็ซอนุชนะคะที่
ก็ถือ อ่า ครับ อืม
ให้โอกาสก็คือได้ร้องเพลงเมียนอกสมรส
ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้แฟนคลับ FC ขอมาเยอะอยากฟังน้องก้อยชาลินีที่เป็นต้นฉบับร้องค่ะ
ครับอ๋อใช่ครับแล้วก็ไม่แน่นะบอสโจกับน้องก้อยก็เผยๆมาแล้วบอกว่าไม่แน่อาจจะเจอก้อยชลินี
ในสาวน้อยแล้ว
ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นได้ไม่แน่เหมือนกันเซอร์ไพร่ส์เพราะว่าก้อยชลินีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ฝากผลงานไว้มากมายเนาะบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำให้มีแฟนคลับ
ไม่แน ใช่
FC ก็เทใจให้เธอเป็นอย่างมาก
ใช่ค่ะ
อาจจะมาสะดุดช่วงนิดนึงแต่ตอนนี้ก็พอได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากันแล้วแฟนคลับก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ยังเชียร์น้องก้อยชลินีต่อไปอะตามเชียร์กันดีกว่านะครับผมก้อยชลินีเนาะตอนนี้ก็คือเป็นศิลปินอิสระแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะผู้ติดตามก็มีถึง 200,000 คนเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับผม
ก็คิดว่าน่าแต่ถ้าแต่ละท่านแต่ละคนน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะช่วงนี้เพราะว่าหมอลำจะใกล้เปิดฤดูกาลแล้วยิ่งรอติดตามผลงานกันเยอะเลยค่ะ
อืม อื ม ครับ ครับผม
อันดับสี่
อันดับที่ 4นะครับเป็นคุณใหม่พัชรีชัยเลิศนะครับผมเป็นหมอลำซิ่งสาวนะมีผู้ติดตามหน้า
ค่ะ ค่ะ
Facebook มากกว่า 720,000 คนนะถือว่าเยอะมากๆนะ
จากเดือนที่แล้วเท่าไหร่นะ
จากเดือนที่แล้วแค่ 670,000 นะ
อ๋อ
มาเป็น 720,000 นี่คือแบบ
นี่ไง
มันอันดับพุ่งมาก
ช่วงนี้คือแบบกระแส
กำลังเป็นกระแส
ฮอตฮิตมากเลยนะกับเพลง ป้าจุดจุดๆมาเลยอาย <laughs> เพลงนั้นด้วยแล้วก็เพลงที่คนจนมีสิทธิ์ไหมคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้คือกระแสแม่ป้าใหม่พัชรีแบบว่าบูมมากแล้วเผยคิวงานออกมาบ่าวโจ้สาวสีได้ไปส่องหน้าเพจคือแบบ
อ๋อ อืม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  ครับ แน่นมาก
แน่นจริงๆนะคะสำหรับพี่ใหม่พัชรีก็ต้องบอกเลยว่าพี่ใหม่พัชรีนะคะก็เป็นหมอลำที่สาย
อืม
entertain
ครับ
แล้วก็เอาคนดูหน้าเวทีเนี่ยอยู่ไม่ว่างานไหนก็คือแบบว่า
อืม
เฮฮาครื้นเครงกันมากฉันได้ดูฉันแทบหัวเราะทั้งแบบว่าในไลฟ์นั้นเลยนะ
อืม
<laughs> จริงๆ
เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ entertain ของหมอลำของวงการของเมืองไทยเป็นเจ้าแม่ entertain ของเมืองไทยคือเธอเล่นแบบไม่ต้องกักต้องเกรงอะไรกันเลยเธอปล่อยออกมาสุดเลย
ค่ะ ใช่ แล้วคือด่ายังไงให้หัวเราะด่าแบบว่า
อืม
เสริมมุกเสริมตลกไปด้วยอะไรเงี้ยเราแบบเออเราเป็นคนดูก็เราเห็นนะว่าบางทีมันหน้าเวทีจะมีคนที่แบบเมาน้อยอะไรเงี้ยแต่เธอก็เอาอยู่นะคะแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ
อืม ครับ ครับผมอันนี้ก็คืออันดับที่4ของเรานะครับก็คือคุณใหม่พัชรีนะครับผมส่วนอันดับที่3นะครับเป็นคุณแอนอรดี
ค่ะ ค่ะ
ซ้อใหญ่ของหมอลำใจเกินร้อยสาวสีมีผู้ติดตามหน้า
ค่ะ
Facebook กว่า 740,000 คนถือว่าเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นจาก
จากเดิมคือ 720,000 คน
7.2 ค่ะก็เพิ่มขึ้นมา 20,000 คนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่ากระแสก็คือไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีนะคะแล้วก็โค้ชหมอลำไอดอลแล้วก็นี่แหละออลดีแบนที่ทำแบบ
อืม ครับ อืม
ตอนนี้ทำใหม่เลยนะแบบปรับเปลี่ยนรูปแบบการโชว์ซ้อมใหญ่แบบว่าคือม่วนจริงๆแล้วก็
อืม ครับ
ฤดูกาลที่8ของใจเกินร้อยที่จะเปิดนี่แหละ
อืม
ทำให้แฟนคลับ FC นะคะยิ่งตามไปกดไลค์นะคะกดติดตามกันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกอ๋อหนึ่งนางเอกเหรอ
ค่ะ ค่ะ ก็
หนึ่งศิลปินดีกว่าที่เป็นตัวแม่ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้
คือณตอนนี้ภาพคำว่านางเอกของแอนอรดีก็ยังไม่หลุดออกจากหัวเราเลยนะ
อืม อืมอืมใช่ก็ยังเป็นนางเอกอยู่
นางเอกหมอลำเนี่ยก็ยังเป็นนางเอกหมอลำแล้วก็คือด้วยนะคะผลงานที่ผ่านมาเนาะแล้วถ้าสามารถว่า
อืม อืม
คือในวันเนี้ยหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องเนี่ยน้องแอนเนี่ยจะเข้าไปเสริมแล้วลำเรื่องได้ไหมก็ได้เลยนะบ่าวโจ้เออเนาะ
อาจจะไม่ใช่นางเอกหมอลำ
ค่ะ
เป็นซ้อใหญ่เป็นเขาเรียกว่าผู้บริหาร
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่นางเอกหมอลำในตอนนี้แต่ว่าเป็นนางเอกตัวจริงของคุณบอยสิริชัย
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือเป็นอันดับที่3 ของเรานะครับผม
สามค่ะ
ส่วนอันดับที่2นั่นก็คือคุณนุ่นธิดาพรสายรักครับผมมีผู้ติดตามหน้า
ค่ะ
Facebook มากกว่า1ล้านคน
ค่ะถือว่าเยอะมากเลยนะบ่าวโจ้
เยอะสิ
ค่ะ
เยอะมากๆสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งเนาะ
ใช่ที่ยังแบบว่าหุ่นยังเป๊ะอยู่เลยยิ่งสวยกว่าเดิมยิ่งสวยกว่าเดิมนะคะคลอดลูกมายิ่งมีน้ำมีนวลนะคะแล้วก็ผลงานก็คือไม่ว่าจะแต่ละวันนะคะที่มีงานทุกวันนะคะการันตีด้วยคุณภาพสำหรับคุณนุ่นธิดาพรสายรักค่ะ
สวยมากยังสวยอยู่เลย ครับผม ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่แฟนคลับแฟนเพลงก็เทใจให้เธอรักเธอกันหมูทั่วบ้านทั่วเมืองสาวสีด้วยความสวยด้วยน้ำเสียงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเธอก็ขนาดตอนท้องอยู่ก็ยังไปร้องเพลงโอ้
เราก็จะเห็น เนาะร้องจนเกือบใกล้คลอดเลยนะถือว่าคุณแม่ก็คือสุขภาพดีมากๆนะคะดูแลดีตัวเองมากๆเลยดูแลตัวเองดีมากค่ะ
เนาะ เก่งด้วยแข็งแรง แข็งแรงมากๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนอันดับที่หนึ่งค่ะบ่าวโจก็ยังเป็น
อันดับที่1จะเป็นใครไปไม่ได้สาวสีนั่นก็คือเป็นคุณแม่ลูกสอง
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ลูกสองหมอลำซิ่งสุดฮอตมาแรง
ยังมีตอนนี้ก็ยังแรงนะพี่น้อง
มาแรงแรงต่อเนื่อง
แรงต่อเนื่องแรงไม่แผ่วเลยค่ะ
นั่นก็คือ คุณแพรวพราวแสงทองครับบอสใหญ่ของวงแสงทองฟินแลนด์นั่นเองครับมีผู้ติดตามหน้า
ค่ะ
Facebook นะครับมากกว่า 2,300,000 คน
ใช่ แต่ว่าอันนี้แค่เพจเดียวนะเฟซอีกเฟซหนึ่งก็มีเหมือนกันเยอะเหมือนกันแต่อันนี้อ้างอิงจากเฟซบุ๊กที่เยอะที่สุดเนาะ
My God เพจเดียวเฟซเดียว ครับผมถือว่าเยอะมากๆขอพูดถึงคุณแพรวพราวแสงทองหน่อยคุณแม่ลูกสอง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็คือ
ก็เพิ่งคลอดออกมาเหมือนกันใช่ไหมคุณน้องโตเกียวล่าสุด
ใช่น้องโตเกียวก็คือแบบว่าลงลูกลงลูกตั้งแต่ลูกคนแรกก็ลงแล้วล่ะคุณแม่แพรวก็คือแบบทั้งเลี้ยงลูกด้วยเนาะทั้งเดินงานเดินสายทั้งไลฟ์สดด้วยก็คือขยันจริงๆกับคุณแม่แพรวนะคะแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าการที่ผู้ติดตามแม่แพรวเนี่ยเยอะนะไม่แปลก
ครับ อืม
เพราะว่าแม่แพรวนะคะขยันที่จะอัปเดตบ่อยๆอัปเดตคลิปบ่อยๆลงคิวงานประจำแล้วก็ไลฟ์สดก็คือกลุ่มปิดเนี่ยของแสงทองฟินแลนด์ก็จะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ประจำเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับลูกน้องในวงนะคะ
อื ม อืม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  ครับ นี่ก็คืออันดับที่1นะก็คือสมมงนะเหมาะสมนะเพราะว่าแพรวพราวแสงทองอ่ะ
ค่ะ สมมงสมมง
คือแฟนคลับของเธออยู่ในวงกว้างมากแฟนคลับของแพรวพราวคือวงกว้างมากแล้วยิ่งได้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นเหมือนเน็ตไอดอลในตอนนั้นเนาะได้มาเป็นสามีแฟนคลับก็เพิ่มขึ้นแล้วได้น้องนาริตะใช่ไหมลูกสาวคนแรกได้มาเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้น้องนาริตะเนี่ยมาเนี่ยก็แฟนคลับก็เพิ่มขึ้นมาอีกยิ่งได้น้องโตเกียวเพิ่มมาอีกเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยมาอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็
ค่ะ ยิ่งยิ่ง ใช่ค่ะ อืม
ผู้แฟนคลับมหาศาลพี่น้อง
ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านแม่แพรวก็คือได้บอกว่าวันนี้เราเห็นแม่แพรวมาลงคลิปเบาโจ้
อ๋อ อืม ครับ
การสร้างรายได้จากช่องทางเนี้ย
อืม
แนะนำให้ทำเลยอย่าท้อแม่แพรวบอกงี้เลยนะแนะนำให้ทำอย่าท้อเพราะว่าป้าแจ๋วก็คือพี่สาวของแม่แพรวเองเนี่ยคือแต่ก่อนเป็นคนขี้อายไม่กล้าที่จะแม้แต่จะถ่ายรูปแต่ว่าตอนเนี้ย
อืม ครับ อืม อืม
คือกล้าที่จะทำเพราะด้วยมีหลาน
อืม
และถ่ายหลานลงแล้วก็มีรายได้ จากหลานจริงๆอันเนี้ยก็กล้าคิดกล้าทำแล้วก็สนับสนุนทุกคนที่ทำแม่แพรวบอกงี้ค่ะ
อืมอืมอืม ครับผมอันนี้ก็คืออันดับหมอลำสาวนะครับที่เราจัดอันดับมาให้คุณผู้ชมแฟนคลับ FC หมอลำได้ฟังกันเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นการอ้างอิงจากหน้า Facebook ของศิลปินแต่ละท่านเลยนะครับผมงดดราม่านะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็แวะมาอัปเดตให้ฟังนะข่าวสารดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ